มันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับที่ตื่นสายขึ้นมาอย่างแรกที่เขาทำเลยเนี่ยคือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา คุณคิดว่าเขาจะเปิดวิดีโอที่มันมีประโยชน์หรือว่าความรู้ในการพัฒนาตัวเองหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับเขาเปิดขึ้นมาอย่างแรกที่เขาจะเข้าก็คือ Facebook TikTok Instagram สิ่งเดียวที่เขาทำคือถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆดูวิดีโอที่ Facebook recommend ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ พอเขามองไปที่เวลาเวลาก็ผ่านไปแล้ว2ชั่วโมงเขายังไม่ได้กินข้าวเช้าเขายังไม่ทำอะไรให้มัน productive ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น สุดท้ายแล้วนะครับชีวิตทั้งวันของเขาก็พังไปหมด ใช่ครับ ชีวิตทั้งวันของเขาพังเพราะ2ชั่วโมงในการที่เขาใช้เวลาในการตื่นขึ้นมาแล้วก็ถ่ายโทรศัพท์ เขาไม่มีแผนเขาไม่มี to do list เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร เด็กพวกนี้นะครับหวังว่าจะมีใครสักคน ผู้ชายสักคนที่จะเข้ามาช่วยพวกเขาและผมหวังว่า ผมจะเป็นผู้ชายคนนั้นสวัสดีครับผมกองทัพนะครับ ผมเป็นเด็กคนนั้นนะผมเคยเป็นเด็กพวกนั้นผมเคยตื่นขึ้นมาแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ย ต้องยอมรับว่าทางบ้านผมไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นนะครับสิ่งเดียวที่ผมมีที่มันจะแทนที่โทรศัพท์ได้คือคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็นวันปกติที่ผมต้องไปโรงเรียนนะครับผมก็จะตื่นขึ้นมาตอนเช้าใช่ไหมอย่างแรกที่ผมจะทำก็จะอาบน้ำกินข้าวเพราะว่าตอนเช้าผมไม่สามารถที่จะเล่นคอมพิวเตอร์ได้ผมจะตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนครับ สิ่งเดียวที่ผมไปโรงเรียนแล้วคิดถึงตลอดเวลาคือผมจะเล่นเกมอะไร อย่างที่สองคือกูจะโดนแกล้งเมื่อไหร่พอผ่านทุกสถานการณ์ไปได้แล้วจนถึงเวลา 4 โมงเย็นผมจะรีบวิ่งเข้าไปที่หน้าโรงเรียน นะครับมันจะเป็นประตูไว้เลื่อนตอนที่แบบเราเลิกเรียนนะครูเขาก็จะมายืนรอเลื่อนประตูนะครับว่าเลิกเรียนแล้วเราก็จะเลื่อนประตูออกผมจะเป็นเด็กคนต้นๆเสมอที่จะไปอยู่ตรงนั้น พอคุณครูเลื่อนประตูเมื่อไหร่ผมจะวิ่ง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 จนไปถึงรถของพ่อผมหรือว่าวันไหนที่พ่อผมเนี่ยไม่ได้มารับผมผมก็จะขึ้นรถโดยสารแล้วก็เร่งเพื่อที่จะให้กลับบ้านได้เร็วที่สุด สิ่งแรกที่ผมจะทำหลังจากกลับบ้านเลยคืออาบน้ำอย่างที่สองคือเปิดคอมพิวเตอร์ ผมจะเปิดเกมที่ผมชอบแล้วก็เล่นมากที่สุดคือ Point Blank League of Legends Dota 2 ผมจะเล่นรอเพื่อนหลายๆคนที่แบบว่าเขาก็อาจจะแบบต้องเรียนพิเศษหรือว่าช่วยพ่อแม่ขายของนะผมจะเล่นเกมรอพวกเขาก่อนที่เราจะเล่นแบบ เป็นกลุ่มด้วยกันเป็นแคลนด้วยกันนะครับเราก็จะค่อยไปเขาเรียกว่าเชิญทีละคนทีละคนเข้ามาจนครบทีมแล้วเราก็จะไปเล่นแล้วก็ เราก็จะเตรียมตัวเข้านอนกันแต่ว่าหลังจากที่เพื่อนผมเข้านอนอะไรกันแล้วผมก็เล่นต่อ เล่นต่อเล่นต่อแล้วก็เล่นต่อจนถึงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ผมก็ปิดคอมแล้วก็กลับไปนอน ถ้าในวันหยุดเหรอครับผมก็จะตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์เลย ผมไม่สนว่าวันนั้นผมจะได้กินข้าวอะไรด้วยซ้ำ บางวันผมก็ไม่แคร์ด้วยว่าผมจะได้กินข้าวหรือเปล่า สิ่งเดียวที่ผมต้องการก็คือ การตื่นขึ้นมาแล้วเปิดคอมพิวเตอร์ บางวันผมก็ไม่เล่นเกมครับบางวันผมก็เปิดคอมพิวเตอร์เฉยๆแล้วก็นั่งอยู่หน้าคอมเฉยๆสิ่งที่ผมทำก็คือผมนั่งเฉยๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยครับนั่งอยู่เฉยๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรสิ่งเดียวที่เราทำได้คือนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งท่องโลกอินเทอร์เน็ต เปิดเว็บไซต์ Facebook นู่นนี่นั่นของผมไปแล้วผมก็ไล่ดู ทั้งชีวิตผมไม่สนใจอะไรนอกจากผมขอแค่ผมนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ทำไมผมถึงเป็นเด็กแบบนั้นเหรอครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อผมเนี่ยทำงานแบบ24ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะวันปกติไม่ว่าจะวันหยุดคุณพ่อผมเนี่ยก็จะ ต้องตื่นเช้าไปทำงานแล้วกลับมาก็แบบดึกๆแล้วส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้อยู่คุณพ่อ นะ มันก็เลยทำให้ผมเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะขาดความอบอุ่นตรงนั้นเพราะว่าสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอบอุ่นก็คือการที่ผมได้เล่นเกมกับเพื่อน การที่ผมได้อยู่กับคอมพิวเตอร์มันเหมือนกับเพื่อนอีกคนนึงที่แบบมันพูดกับผมไม่ได้แต่ว่าผมสามารถดูอะไรก็ได้ที่ผมต้องการ ถ้าเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์เป็นโทรศัพท์ผมก็คงเหมือนเด็กทุกคนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนอกจากนั่งไถโทรศัพท์ นั่งไถโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์เรา สุดท้ายชีวิตผมก็ไม่ได้ดีขึ้นผมเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า ไม่มีเป้าหมายชีวิต มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบหลายคนคิดว่าแม่งก็ปกตินะเด็กหลายๆคนก็เป็น แต่สำหรับผมแล้วพอโตขึ้นมาหลังจากพัฒนาตัวเองมามากมายมันไม่ใช่เรื่องปกติ การที่เด็กคนนึงไม่มีเป้าหมายในชีวิตไม่มีกิจวัตรหรือว่ากิจกรรมที่ชอบที่มันน่าตื่นเต้นที่มันน่าสนุกมากกว่าการนั่งเล่นคอมพิวเตอร์หรือนั่งไถโทรศัพท์ สำหรับผมแล้วตอนนี้มันไม่ธรรมดาเลยมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติและผมไม่อยากให้ใครหลายๆคนเป็น คุณลองจินตนาการถึงเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลยในชีวิตนะครับนั่งเล่นแต่เกมคือก็มีความฝันแหละว่าอยากเป็นเกมเมอร์ แต่ก็ทำไม่ได้ อยู่ดีก็ไม่ได้ตั้งใจซ้อมก็แค่อยากอยู่หน้าคอมผมไม่ได้อยากเป็นเกมเมอร์จริงจังขนาดนั้น ถ้าเป้าหมายผมอยากเป็นเกมเมอร์ป่านนี้ผมคงเป็นไปแล้ว แต่ผมก็ทำไม่สำเร็จผมก็ไม่ได้เป็นเกมเมอร์ คุณลองจินตนาการถึงเด็กคนหนึ่งนะครับนั่งเล่นเกมนั่งเปิดคอมอยู่เฉยๆกินข้าวก็กินบ้างไม่กินบ้าง รูปร่างร่างกายของเขาจะเป็นไงครับก็จะเป็นไอ้ผอมไอ้แห้งที่แบบไม่มีแรงคุยเลย เป็นคนที่โอเคละแม่งสอบตกอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะผมสอบตกเกือบทุกวิชายกเว้นภาษาอังกฤษ ผมไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ทำไมผมถึงไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะเวลาที่ผมคิดถึงผู้หญิง โอเคล่ะผมอาจจะเป็นคนที่น่าดึงดูดในผู้หญิงก็คือหน้าตาผมก็ได้ประมาณนึงก็มีแฟนมากมายแต่สุดท้ายแล้ว ผมก็ไม่ทำอะไรนอกจากเปิดหนังโป๊แล้วก็นั่งชักว่าวไปเป็นวัน และพอผมยิ่งทำพฤติกรรมแบบนั้นมันยิ่งทำลายความมั่นใจของผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆทำให้เด็กคนหนึ่งเป็นเด็กที่กระจอกในทุก area of life ในทุกๆแขนงที่เขาจะเป็นเด็กกระจอกทุกๆแขนงร่างกายไม่ดีความมั่นใจไม่มีความน่าดึงดูดไม่มี เอาจริงๆมองย้อนกลับไปตอนนั้นผมก็ สงสารตัวเองเหมือนกัน แต่ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีใครที่จะมานั่งสอนแบบนี้ ถึงเขานั่งสอนผมก็คงไม่ดู ผมคงไม่พิมพ์ไปใน YouTube ว่าพัฒนาตัวเองทำยังไง ผมคงจะพิมพ์ว่าวิธีการตีคีปวิธีการเล่นตัวละครตัวนี้ใน Dota 2 นั่นคือสิ่งที่ผมจะพิมพ์ถ้าผมอยู่ตอนนั้น แต่คุณเข้ามาแล้วนี่ คุณเข้ามาแล้ว แล้วผมจะบอกเองนะครับว่าวิธีที่จะเลิกติดโซเชียลที่ดีที่สุดมันเป็นยังไง ผมอยากจะบอกไว้ก่อนว่าผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนนะ คือพยายามที่จะแนะนำว่าให้เปลี่ยนจากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเป็นโทรศัพท์แบบโนเกียรุ่นก่อนๆผมจะบอกให้เว้ยผมทำมาแล้วนะครับตอนนั้นก็คือมันทำโดยที่แบบว่ามันจำเป็นเพราะว่าผมไม่มีโทรศัพท์ ผมก็ใช้โทรศัพท์โนเกียแต่ว่าโทรศัพท์โนเกียตอนนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะเข้าโซเชียลได้ มันสามารถที่จะเข้าแอป Facebook ได้ผมเชื่อไหมว่าผมเล่น Facebook จีบสาวโดยการที่ผมเล่นในโทรศัพท์ปุ่มกดอ่ะ ผมเล่นได้อ่ะผมเล่นแบบคล่องด้วยมันไม่ได้ช่วยให้ผมเลิกอินเทอร์เน็ตได้เลยผมก็ยังเล่นผมก็ยังคุยจีบสาวโดยการที่ผมใช้โทรศัพท์ที่แบบว่ามันไม่ได้สมบูรณ์แบบ สมบุกสมบันแต่ก็จีบสาวได้ ผมก็ใช้แบบนั้นอ่ะมันเลิกไม่ได้มันเลิกไม่ได้หรอกถ้าคุณติดแล้วคุณก็จะหาทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้คุณได้เล่นเพราะฉะนั้นนะครับวิธีที่จะเลิกติดโซเชียลมีเดียได้ดีที่สุดไม่ใช่วิธีการตัดขาดหรือเลิก แต่คือวิธีการที่เราเลือกที่จะเสพสื่อดีๆ เราเลือก ที่จะรู้ก่อนว่าเราจะกดไปเพื่อเราจะดูอะไรยกตัวอย่างง่ายๆคุณบอกว่าคุณจะเลิกเล่นอินเทอร์เน็ตคุณไม่จำเป็นต้องบอกตัวเองแบบนั้น จงบอกตัวเองว่าโอเค ผมจะเล่นอินเทอร์เน็ตให้ถูกวิธีมากขึ้น ผมอยากให้คุณหา skill ที่คุณต้องการพัฒนา skill ที่คุณต้องการฝึกฝน ในทางที่มันดี ต่อชีวิตของคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณอยากที่จะพัฒนาร่างกายคุณอยากที่จะพัฒนาตัวเอง คุณก็ต้องบอกเลยคุณตื่นเช้ามา สิ่งแรกที่ผมต้องการให้คุณทำเนี่ยไม่ใช่การแตะโทรศัพท์ ผมอยากให้คุณใช้เวลาในชั่วโมงแรกในการตื่นออกมาเนี่ยไปอาบน้ำไปออกกำลังกายไปทำอะไรที่มัน productive ในระหว่างที่คุณทำกิจกรรมแบบนั้น ให้คุณคิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะดูอะไรเพราะเราติดอินเทอร์เน็ตเราเลิกไม่ได้ ระหว่างที่กินข้าวหรืออะไร เราก็เปิดวิดีโอแบบนั้นมาสมมุติว่าเราต้องการพัฒนาตัวเองสิ่งแรกที่คุณต้องถามตัวเองก่อนว่า กูจะดูการพัฒนาตัวเองเรื่องอะไร คิดก่อน โอเคนึกออกปุ๊บ คุณเปิดเข้าไปใน YouTube และคลิกเข้าไปที่วิดีโอนั้น เอาโทรศัพท์ไว้ห่าง แล้วคุณก็กินข้าว แล้วก็ดูคลิปนั้นจนจบ คุณจะไม่ กดเข้าไปในวิดีโอ แล้วก็กินข้าวไปแล้วก็ถ่าย ถ่ายแล้วก็กดวิดีโอที่ recommend อยู่ข้างๆ กดไปมั่วๆ โดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะดูอะไร ถ้าคุณทำพฤติกรรมแบบนั้น ผมบอกเลยว่า มันจะไม่สามารถที่จะทำให้คุณเลิกอินเทอร์เน็ตได้ พอคุณทำแบบนั้นบ่อยๆมันจะทำให้สมาธิของคุณมันฟุ้งซ่านแล้วก็กลายเป็นว่าคอนเทนต์ที่คุณตั้งใจจะดูกลับไม่ได้ดู เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องคิดก่อนว่าเราจะดูอะไร สมมติง่ายๆ ผมอยากจะดูเรื่องการพูด ผมอยากรู้ว่าผมจะพูดเก่งขึ้นได้ยังไง หลังจากผมอัดคลิปนี้เสร็จ ผมก็จะบอกตัวเองว่า ผมจะเปิดวิดีโอเรื่องนี้ ผมก็เปิดวิดีโอเรื่องนี้ แล้วผมก็นั่งดู อาจจะดูแค่10นาที20นาที แล้วแต่เวลา ผมก็ดู ดูเสร็จผมก็พัก แล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่มัน productive นั่นคือวิธีที่เลิกที่ดีที่สุดครับ คุณลองคิดง่ายๆนะเว้ย ว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ คุณจะทำไงให้คุณเป็นคนที่อ่านหนังสือได้เยอะ คุณก็ต้องเริ่มอ่านจากหน้าแรกก่อนใช่ไหมล่ะ คุณก็ต้องเริ่มอ่านจาก 2-3 หน้าไปก่อน กว่าคุณจะอ่านหนังสือจบทั้งเล่ม คุณแค่ต้องเริ่ม คุณเริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมที่มันไม่ดี กลายเป็นพฤติกรรมที่มันดี คุณเปลี่ยนจากเสพสื่อที่มันไม่ดี ดาราทะเลาะกัน หรือว่าข่าวที่แบบว่าฆ่าคนตายแบบมันมีทุกวันอ่ะ คุณดูไปทำไม คุณดูเป็นอุทาหรณ์ได้ แต่คุณจะเสพจนหลอนไม่ได้ ผมเคยเสพข่าวดาราตอนนั้นคือแบบ โอ้โห 5-6 ทุ่มอ่ะ ผมยังเสพจนแบบมันหลอกหลอนจนไปผมนอนไม่หลับอ่ะ มันทำลายชีวิตผมขนาดนั้นเลยนะเว้ย ตอนที่ผมติดจริงๆ ตอนที่ผมแบบเพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่ๆอ่ะ ผมก็ติดเหมือนกันเว้ย แต่ใช้ในทางที่มันผิด แล้วมันทำลายชีวิตอีกวันของผม เพราะว่าถ้าคุณนอนไม่หลับวันต่อมาคุณก็แฮงก์แหละ สมองไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เปลี่ยนจากการที่เสพสื่อแบบนั้นน่ะ เปลี่ยนเป็นการเสพสื่อที่มันดี แล้วชีวิตคุณก็จะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเลิกมันได้ในที่สุด คำว่าเลิกของผมหมายถึงอะไร ผมหมายถึงว่าเราเลิกที่จะเสพสื่อที่มันไม่ดี อินเทอร์เน็ตมันมีประโยชน์ ทำไมคุณต้องเลิกอ่ะ ใช่ไหม มันมีประโยชน์ มันมีความรู้อะไรมากมายที่แบบว่า บางทีแบบในสมัยก่อนเนาะ กว่าจะหาความรู้แบบนี้ได้แบบ เราต้องหาแม่งเป็นวันอะ ทุกวันนี้เราสามารถที่จะหาใน Google ได้ สามารถที่จะหาใน YouTube ได้ มันมีประโยชน์เว้ย มันไม่จำเป็นต้องเลิก แต่ต้องใช้มันให้ถูกวิธี ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้นะ สำหรับคนที่อยากเลิกอินเทอร์เน็ต หรือว่าติดโซเชียลมีเดียนะ มันอาจจะเป็นวิธีที่แบบว่า เฮ้ย กูอยากเลิก ทำไมมึงบอกให้กูเล่นวะ ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูก่อนนะครับแล้วคุณจะเลิกได้จริงๆทุกวันนี้ผมเปิดแต่สื่อที่มันมีประโยชน์อะถ้ามันไม่มีประโยชน์ผมก็ไปทำอย่างอื่นไง มันเลิกโดยทางอ้อมเว้ยคุณไม่จำเป็นต้องเลิกมันตรงๆเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าตัวเองว่าเอาสมมติคุณเสพยาบ้าแล้วคุณบอกว่าคุณจะเลิกเสพยาบ้าผมบอกว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะคุณก็เสพยาบ้าเหมือนเดิมเพราะคุณบอกกับตัวเองแล้วว่าการที่คุณจะเสพยาบ้ามันมีอยู่จริง การที่คุณจะเลิกพฤติกรรมได้ดีที่สุดเลยเนี่ยคือคุณต้องบอกว่า ยาบ้าคืออะไรวะกูไม่เคยเสพ คุณต้องบอกกับตัวเองแบบนั้นเว้ย คุณต้องคิดว่ายาบ้ามันไม่มีอยู่จริง <laughs> ถ้าคุณยังบอกกับตัวเองซ้ำๆว่ากูจะเลิกยาบ้ากูจะเลิกยาบ้ากูจะเลิกยาบ้า กูไม่สามารถเลิกได้ อย่างผมอะคุณมาถามผมว่าผมกินเหล้าไหมผมก็บอกผมไม่กิน กับอีกคนนึงที่คุณไปถามว่าให้กินเหล้าไหมกูแบบผมกำลังเลิกอยู่ คนสองคนอะคนที่บอกว่ากูกำลังเลิกอยู่กับคนที่บอกว่ากูไม่กินอะ ใครจะเลิกเหล้าได้ดีกว่ากันวะ ก็คือคนที่เลือกที่ไม่กินใช่ไหมล่ะ make sense นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ